เอาละครับต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านครับอยู่ผมนายดีเคนะวันนี้ก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะก็จะเป็น ในส่วนของกิจกรรมวันที่3กุมภานะครับผมเติมใช้ได้นะครับ2เท่านะคนดูรับโบนัสสูงนะครับผมนะ1ครับผมเติมอะไรเนี่ยเติมขั้นรับโบนัสเพชร ที่ปุ่มอะไรเนี่ยกดเติมเลยอะไรเนี่ย2ใช้เพชรในใช้เพชรรับอีกเพชรที่ปุ่ม เติม2เท่าเอาดี อันนี้เหรอ โอ้ยโอ้ย แล้ววันนี้ก็กลับมาแล้วครับคุณดู ในส่วนของกิจกรรม หัวใจหุ่นเชิดนะครับคุณดูหรือผ้าปิดปาก นั่นเองนะครับคุณดูนะที่เราแบบ ตามหากันมาอย่าง ยาวนานนะครับคุณดูนะ
สุ่มรหัส Free Fire งบ1บาท จะได้ ID แบบไหนมาดูกัน สุ่มทีเดียว 100 ครั้งเลยนะ จะได้ไหม ได้ ID แล้วทุกคนง่ายมาก รหัสที่จะได้จะเชื่อมเฟซเราเข้าเกมไปดูกัน นี่มัน ID งบ 1 บาท คุ้มมากเลยทุกคน ได้รหัสจริงนะ ไม่บิด ใครอยากสุ่มตามเข้ามาลิงก์ใต้คลิปได้เลย เว็บ นุกเกอร์โซน เว็บที่แจกรหัสจริง มีเครดิต จดทะเบียนการค้าแล้วด้วย
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับก็ในส่วนของ2ตัวนี้นะผมไม่รู้ว่ามันใช้เท่าไหร่เนาะ แต่น่าจะเป็น90หรือไม่ก็อาจจะเป็น101ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็70ผมว่าตอนสัก70 80 2ตัวนี้แต่ผมคือผมมีแล้วนะครับในส่วนผมมีแล้วนะครับ ตัวที่ผมอยากได้ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้กับเจ้าตัวนี้นะ2อันนี้นะที่ผมอยากได้อยู่นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนาะ เพราะผมยังไม่มีนะคนดูแต่ผมไม่รู้ว่าผม จะได้ หรือเปล่านะครับก็ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันดูนะว่า100เพชรของพี่นะจะได้สักตัวไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ 2,000 เพชรของพี่นะว่าจะออกสักตัวหรือเปล่านะครับคนดูนะ นั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดเลยแล้วกันปะ เริ่มกันที่75เพชรนะคนดู โอ้ยเอาดี ไป ในส่วนของ อึ๊บ ออกทีละ3อึ๊บ อึ๊บออก2ออก4เอาดีได้มา10แล้วฮะ หมดไปราว กี่เพชรวะ ก็ประมาณเกือบ300เพชรอะ อึ๊บ เอ้ยได้4ได้5อึ๊บ ผมจะมีโอกาสได้หรือเปล่าครับคนดู อึ๊บ มา รอติดตามชมครับผม 2,000 เพชรของพี่ จะหมดเท่าไหร่ อึ๊บโอ้1 2 3 4 5ได้5เลยนะเว้ย มา อึ๊บ เอาดี อึ๊บ มาว่ะ อึ๊บ มาว่ะ ปึ๊บ อุ้ย 1 2 3 4 5 6 6โทเค็น โอ้ย900เพชร แล้วคือแบบ คือได้ผ้าปิดปากแล้วป่ะคนดู900เพชรอ่ะ อุ้ย เอาดีเดี๋ยวผมขอเอาตัวนี้ก่อนนะ เฮ้ย มาว่ะคนดู มาว่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปิดกัน เก็บไว้ก่อนมา ตัวหนึ่งไป ปึ๊บ มาครับ ปึ๊บ จะได้หรือเปล่าครับอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ มาครับ สุ่มต่อ ปึ๊บ มีแววนะครับมีแวว มีความเกลือ จะเกลือจะไปต่อ ปึ๊บ ได้4ถือว่าแบบอันนี้ถือว่าปานแบบปานกลางปานกลางนะปึ๊บ ได้3อันนี้ถือว่าน้อยอ่ะถือว่าน้อยเลย ได้3อ่ะมา ปึ๊บ อุ้ย โอ้โหนี่ส่วนของตัวผู้หญิงครับคนดู แต่ผมคงไม่ได้ใช้อ่ะ มา ต่อกันดีกว่าปึ๊บ ขาดอีกประมาณอีก10โทเค็นครับคนดูมา ปึ๊บอุ้ย ยังไง โอ้โหของตัวผู้หญิงอีกแล้ว โอ้โหนี่1โทเค็น มา อีกนิดเดียวจะครบแล้ว ปึ๊บ 1 2 3 4 5 5โทเค็น ขาดอีก4ไปรอบสุดท้าย หรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม มาฮะ ในส่วนของเจ้าผ้าปิดปากตัวนี้เนาะ ทีนี้นะครับเราก็จะ มีผ้าปิดปากนะครับครบเซตกันแล้วนะครับคนดูเพราะว่าตอนนี้ ผู้ชายนะครับพี่มีหมดแล้วนะครับอุ้ย ไอตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ไปสุ่มเลย ไม่นะ เหลือเท่าไหร่เนี่ยลองไหม เดี๋ยว ยังไม่ได้สุ่มเลยเนี่ย <coughs> โอ้ยเสียดายว่ะ โอ้ยรถคันนี้ก็เท่ด้วยนี่ มาโอ้โหกี่เพชรวะนี่ อันนี้มีแล้วอะดิ อ่ะ ลองไป9เพชรไปลองหน่อยไป สักหน่อยสักหน่อยไป ความแบบโชคดีเราแบบมาหรือเปล่า ปัตติโท ตกใจเบิดเลย ไป19เพชรไป มา ไป19เพชร ยังไง 99เพชรไป มาดิ มาดิ เกลือ เหมือนจะมันจะเป็นท่าอะไรนะ ท่าอะไรวะ เป็นท่าเต้นอ่ะ มันจะเป็นท่าเต้นกับในส่วนของไอวอลนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็พี่จะให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เพราะตอนนี้เพชรพี่ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของหลักของเราก็จะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็นหัวใจหุ่นเชิดนะคุณดูนะ ก็จะเป็นผ้าปิดปากไฟนะครับ โอ้ย มาคนดู แล้วพี่ก็จะมาบอกนะว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะ เดี๋ยวพามาดูก่อนดีกว่านะครับ อยู่ไหนเนาะหาแป๊บ ไม่ใช่นี้ ไม่ใช่นี้ เอ้ย เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปฏิทินปีศาจนะผมนะ วุ่นวายนะ ฟรีไฟ เทพซ่านะครับ คุณดูนะ นี่นะครับ ก็ login นะครับ login รับตั๋วสร้างห้องฟรีนะครับ infinity นะก็ 4 ชั่วโมงอะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคมนะครับ ถึง 18 กุมภาพันธ์นะครับ คุณดูนะ แล้วก็นี่นะครับ ก็ในส่วนของปีศาจวุ่นวายก็จะเป็นเสียงตัวนี้เนาะ นะครับ 15 วันเนาะ ไม่ถาวรนะครับ ก็รับได้ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ คุณดูนะ แล้วก็แต่แรงที่ดีนะครับ ถึงได้รับท่าในตัวนี้เนาะ 30 วันนะครับ ผมไม่รู้มันคือท่าอะไรนะ เป็นท่าแบบถ่ายรูปหรือเปล่าอ่ะ แต่เป็นของแรง44หรอ อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะเป็นท่าตัวนี้เนาะ ในส่วนต่อไปก็คือแบบนี่นะครับ ก็จะเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ คือวันนี้นะคุณดู นี่นะครับ อะไรเนี่ย ท่าฟรีนะคุณดูนะ ใหม่นะครับ และ login รับ skin ปืนตัวนี้เนาะ AK นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีก็มาเล่นรับกันได้นะครับ แล้วก็เนี่ยวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะ หยุดอะไรเนี่ย หยุดนี้นะ อะไรเนี่ย ฟรีเคียวปีศาจนะครับ นี่นะก็จะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของรถนะครับ แลกรับรถได้นะครับ คุณดูนะ เป็น skin รถปีศาจวุ่นวายนะครับ คุณดูนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ แล้วก็นี่จะเป็นกิจกรรมวัน วาเลนไทน์นะคุณดูนะ แลกอะไรเนี่ย แลกแพ็คเสียงบอกรัก4ภาคครับ อันนี้ไม่ถึงนะครับ เริ่มวันที่ 10 เริ่มวันที่ 9ก่อนนะครับผมนะ 9 กุมภาพันธ์แล้วก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็จะมีบัตรอะไรนะ บัตรเป็นชื่อให้ แล้วก็เป็นเสื้อนะครับ นี่นะครับ จะเป็นกิจกรรมใหม่นะ อุ้ยนี่เทพว่ะ เข้ามาพบรักได้แล้ว เอาดี แบบ มีแบบ คำแบบ เขาเรียกว่าอะไร คำคม อุ้ย ผมจำได้เนี่ย อะไรเนี่ย ย่านพักรบ พบรัก เอาดี โคตรตึงแล้วแบบว่าทำคลิปถ่ายรูปแบบคนดู ตึงยันเลย มาเราเลือกมาก พอละ
Get too close,
แต่พี่ขออนุญาต นะครับมาในส่วนของ
you'll get frostbite.
ผ้าปิดปากนะครับที่เรา ได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็ในส่วนของผู้หญิงนะพี่ก็ได้มา2ตัวนะครับ แล้วก็ผู้ชายนะครับเนี่ยเป็นคู่กับผู้หญิงตัวนี้นะพอดีเลย ส่วนผ้าปิดปากนะพี่ขออนุญาตเปิดนะครับ อันแรกนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่โชว์แล้วกันนะครับ <coughs> นี่นะคนดู เอาดี ก็คือแบบผมไม่มีอ่ะคนดู คือคนดูเข้าใจคำแบบคนที่ไม่มีปะ เฮ้ยแล้วอีกอันไปไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ นี่คนดูตัวผู้ชายอีกตัวหนึ่งนะ ใส่เลยตัวเนี้ยของใหม่ อุ้ย เอาดี แล้วคือแบบผมเป็นแบบ ตัวตึงได้เลยไง เดี๋ยวตัวนี้ใส่ปากนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครมา เอ้ยต้องใส่ตัวนี้ ผ้าปิดปากนี่ใส่บ่อยแล้วชินแล้วคนดู อย่าไปใส่อันอื่นดีกว่า ที่ไหนวะพี่แบบวะ นี่ไงคนดูแบบอุ้ย อุ้ยเอาดี ไม่เคยใส่มาก่อนเลย ผ้าปิดปากตัวตึง อายุโอเคแบบ ตัวตึงเลยเอทรงเอซุดแบบเนี้ย แต่งแบบทรงตึงอ่ะคนดู คือแบบทรงมันได้อ่ะ ใครแบบใครจะได้กว่าทรงนี้แล้ววะบอกแค่นั้นแหละ คือแบบมันไม่มีแล้วอ่ะคนดูจริงป่ะ คือแบบมันทรงตึงอ่ะ เฮ้ยกางเกงไปไหนวะ หากางเกงไม่เจอ แต่มันทรงตึงอ่ะคนดูแบบ เนี่ยทรงนี้เลยอ่ะแบบเฮ้ยใช่เลยอ่ะแบบ อายุเคปลอมตัวมาหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะพวกดูนะ แล้วก็นะ ไปละไม่มีอะไรหรอกเจอกัน